เบื้องต้นเนี่ยถ้ารัฐบาลเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพราะว่า องค์ประกอบที่รัฐบาลเสนอมาเนี่ย เป็น7ฝ่าย นะครับ ตอนนั้นเนี่ยในช่วงแรกเนี่ย ซึ่งเราดูน้ำหนัก ของแต่ละฝ่ายแล้วเนี่ยเกรงว่าจะไม่มีความเป็นกลาง นะครับ ทีนี้เนี่ย ภายหลังทราบว่าเนี่ย ท่านประธานรัฐสภาคือท่านชวนหลีกภัย ได้หารือกับสถาบันพระปกเกล้า แล้วก็ออกแบบมาเป็น2รูปแบบ ตั้งคณะกรรมการ7ฝ่ายอีกเช่นเดียวกันนะครับและผมก็ได้ดูรายละเอียดในเบื้องต้นว่า7ฝ่ายนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็ปรากฏว่านะครับน้ำหนักของ เรียกว่าฝ่ายรัฐบาลแล้วกันนะครับ มีถึง5ส่วน ส่วนน้ำหนักอีกฝ่ายค้านเนี่ยมีแค่2ส่วน เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้ก็เราก็มีความไม่สบายใจ ตัวอย่างเช่นถ้าข้อเรียกร้องเรื่องนายกลาออกเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่เห็นด้วยนะในเรื่องนั้นถึง5ส่วน ส่วนประเด็นทางออกของสถาบันพระปกเกล้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องให้ประธานรัฐสภาเนี่ย ได้กำหนดบุคคลที่จะเข้ามาร่วมเป็นกรรมการตัวอย่างเช่นให้อดีตนายกรัฐมนตรี3ท่าน อดีตประธานรัฐสภา นะครับได้มาร่วมกันหาทางออกประเทศในเรื่องนี้เนี่ยเรียนว่าเรายังไม่เห็นรายละเอียด นะครับ ยังไม่เห็นรายละเอียดว่าเป็นใครบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้ปิดทางเลยเสียเดียวนะครับ คนกลางที่เราอยากได้ต้องเป็นคนกลางที่ทุกฝ่ายยอมรับด้วยนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าเป็นคนกลางแล้วก็เสนอโดยฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเดียวหรือฝ่ายค้านฝ่ายเดียวต้องเป็นคนที่ทุกฝ่ายนี่เห็นพ้องต้องกัน